ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินนะครับ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้ามารับฟังนิยายวายเสียงที่มีชื่อว่า หัวใจเหมราช สำหรับวันนี้ เดินทางมาถึงบทที่ สิบเก้า กันแล้วนะครับ บทนี้มีชื่อว่า คำต้องห้ามของเหมราช ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกเรื่องนี้ ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน กดเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องอื่นๆ ที่รอคอยทุกท่านอยู่ในช่องให้ด้วยนะครับ และก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากคุณผู้ฟังด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณที่อยู่ดูแลกัน ดูแลช่องนิยายวายเสียงของเราช่องนี้ให้อยู่คู่กับคุณผู้ฟังไปนานๆนะครับ หัวใจเหมราชบทที่ สิบเก้า คำต้องห้ามของเหมราช โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ อันคำว่าคำต้องห้ามของเหมราชนั้น มีอยู่มากมาย หลายคำเลยในชีวิต เพราะคนอย่างเขาเป็นผู้ชายที่เกิดมาพร้อม กับคำคำนี้เลยก็ว่าได้ เหมราชคือผู้ชายที่เกิดมาพร้อมกับคำสาปสาง ของเหล่าภูตผีปีศาจและเหล่าเทวดาทั้งหลายในโลกล่า ที่พูดมาทั้งหมดนี้ มันไม่เกินจริงไปหรอก คำว่าความรัก คนรัก ความเชื่อใจ ความสุข หรือแม้กระทั่ง คำว่า ครอบครัว คำเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นคำต้องห้ามที่ติดอยู่ในใจ ที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้เลยตลอดกาล ตามความเชื่อเดิมของตัวเขาเอง คุณหมอมาเป็นครอบครัวเดียวกัน กับเข็มขิมไหมครับ รอยยิ้มสดใสนั้น ยังคงติดตา มาพร้อมกับหนึ่งคำถาม ที่ยังคงดังก้องอยู่ในหัวของธีรเดช มาจนถึงวันนี้ จู่ๆก็เกิดคำถามหนึ่งในใจขึ้นมาเอาดื้อๆว่า นี่นายท่านเหมราชของเขา มีเมียกับเขาแล้วจริงๆเหรอเนี่ย นี่นายท่าน เหมราชของเขา กำลังมีความรักแล้วจริงๆเหรอเนี่ย นี่นายท่านเหมราช ของเขา มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบกับเขา จริงๆแล้วเว้ยเฮ้ย เข็มขิมอาภาผุดผ่อง คือคนที่เกิดมาเพื่อ เหมราชเสนีวุฒิพงษ์ไพศาลอย่างแท้จริง ว่าไง เออ คือเรื่องลายเซ็นของคุณเข็มขิมนะ มันต้องใช้แล้วว่ะ นายท่านช่วยจัดการให้ทีเถอะนะครับ กระผมขอร้อง รู้แล้ว เอ้า แหม ไร้มารยาทสิ้นดีเลยคนบ้านนี้ ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ คนเป็นหมออย่างเขา ก็พูดได้แค่ลับหลัง และคนที่เขาหมายถึงนั้น ก็ยกเว้นเข็มขิมเอาไว้ในใจเสมอเช่นกัน ถือว่าเป็นโชคดีของเหมราช ที่ได้เข็มขิมมาเป็นภรรยา แล้วสำหรับเข็มขิมล่ะ จะถือว่าโชคดี หรือโชคร้ายดีล่ะ เฮ้ย เวลาหกนาฬิกา คุณขิม คุณขิมขา อืม คุณขิมขา อืม คุณขิมเจ้าขา ตื่นได้แล้วเจ้าค่ะ จะถึงเวลาอาหารเช้าแล้วนะเจ้าค่ะ รีบตื่นเถอะเจ้าค่ะ อืม โธ่คุณขิมเจ้าขา ประเดี๋ยวนายท่าน จะลงไปที่โต๊ะอาหารเช้าแล้วนะเจ้าค่ะคุณขิม โอ้ ข้านอนตายอีกหน่อย ไม่ได้นะเจ้าค่ะ มันผิดกฎนะเจ้าค่ะ คุณเข็มขิมเจ้าขา ถ้าขืนยังขี้เศร้าอยู่อีก นายท่านเหมราชจะต้องโกรธแน่ๆเลยเจ้าค่ะ แบบนั้นคุณเข็มขิมจะต้องถูกลงโทษได้นะเจ้าค่ะ แต่ว่า เข็มขิมยังง่วงนอนอยู่เลย คุณเข็มขิมตื่นได้แล้วเจ้าค่ะ น้อย มีอะไรทำก็รีบไปทำได้แล้ว ปล่อยตัวเล็กให้ได้นอนหลับให้อิ่ม รีบปลุกมาทำไมแต่เช้าขนาดนี้ สงสัยร่างกายจะปั่นป่วนไปหมดแล้ว แต่ แต่ว่า น้อย เจ้าเจ้าค่ะ น้อยจะไปเดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะ น้อยถึงกับ ไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเอง เธอนึกประหลาดใจหาใดปาน ยิ่งพอใช้หางตาของเธอ เหลือบมองกลับไปเห็นนายท่านของตัวเอง เดินตรงเข้าไป นั่งลงตรงขอบเตียง แล้วพลางเอื้อมมือ ไปสัมผัสเส้นผมของภรรยาเด็ก ที่นอนขดตัวอยู่บนนั้น ด้วยความรักใคร่ และทนุถนอมแล้ว น้อยก็ยิ่งไม่อยากจะเชื่อว่า เหมราชสามารถลืมกฎของบ้าน ที่ตัวเองเป็นคนตั้งไว้ ว่าจะต้องมารับประทานอาหารเช้า ในเวลาหกโมงเช้า ที่ปฏิบัติมานับสิบยี่สิบปีไปได้ สำหรับเข็มขิมแล้ว สามารถเป็นข้อยกเว้นได้จริงเหรอเนี่ย คุณขิม เลือกชุดได้หรือยังเจ้าคะ เข็มขิมว่าใส่กางเกงตัวนี้ดีกว่าครับ อุ๊ย ไม่ได้นะเจ้าคะคุณเข็มขิม แต่ว่า ทำไมล่ะครับ สีของมันฉูดฉาดเกินไปเจ้าค่ะ แล้วก็สั้นเกินไปด้วยค่ะคุณเข็มขิม นายท่านเหมราช ไม่ชอบให้ใส่สีฉูดฉาดขนาดนี้ค่ะ อีกอย่างมันสั้นเกินไปด้วยนะคะ นายท่านต้องไม่ชอบใจแน่ๆที่คุณเข็มขิมจะใส่สั้นขนาดนี้ค่ะ ต้องเปลี่ยนจริงๆเหรอครับ ใช่ค่ะ ต้องเปลี่ยน อืม ถ้าอย่างนั้น เข็มขิมจะไปขออนุญาตคุณเหมเองครับ อย่าไปนะคะคุณเข็มขิม ตายแล้ว รอก่อนค่ะ รอน้อยด้วยเจ้าค่ะ จากนั้น สองขาเรียวสวย ก็นำพาร่างบาง เล็กให้เดินตรงไป ยังห้องทำงานของใครบางคน ที่อยู่ไม่ไกลกันนัก รอยยิ้มพริ้มเพรา ติดอยู่บนใบหน้า ตลอดทั้งเส้นทาง ที่กำลังเดินไปให้ถึงยังจุดหมาย เป็นที่รู้กันดี อยู่แล้วว่า สถานที่แห่งนั้นเป็น ห้องทำงานส่วนตัว ที่ต้องการความเงียบสงบที่สุด ที่เจ้าของห้อง ไม่ชอบให้ใครเข้าไปรบกวนในเวลางาน ไม่เช่นนั้น เจ้าของห้องก็จะโกรธจนบ้านแตกสาแหรกขาด คุณเหมครับ ท่าแดน ดูกางเกงขาสั้นสีส้มของเข็มขิมตัวนี้สิครับ ใส่แล้ว น่ารักไหมครับ และแล้วความเงียบงัน ก็คือคำตอบที่เข็มขิมได้รับ สายตาคมเข้ม ทอดมอง มายังกางเกงขาสั้นสีส้มของเขา ก่อนจะเลื่อนลงมา ที่เรียวขาเล็ก อย่าว่าแต่ไม่ขยับริมฝีปากเลย แม้แต่ตา ก็ไม่กระพริบเลยสักครั้ง คนที่เอาแต่กลืนน้ำลายลงคอก้อนใหญ่ดังเฮือกเฮือกเฮือก ก็คือน้อย ที่วิ่งตามหลังมานั่นเอง การกระทำอันอุกอาจเช่นนี้ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สวมใส่กางเกงขาสั้นสีฉูดฉาดยังไม่พอ แต่ถึงกับพรวดพราดเข้ามา ในพื้นที่ส่วนตัวอย่างไร้มารยาท โดยไม่เคาะประตูอีกด้วย น้อยอยากจะกระชากร่างบางเล็กของเด็กไร้เดียงสาคนนี้ ให้หันหลังกลับคืนไปเสียจริงๆ แต่ทว่า เจ้าเด็กคนนี้ก็หาได้รู้สึกรู้สาอะไรไม่ เข็มขิมเอาแต่พลิกหน้าพลิกหลัง หันซ้ายหันขวา แอคท่าให้สามีดู กางเกงขาสั้นสีโปรดที่เขากำลังสวมอยู่อย่าง <coughs> อย่างน่าเอ็นดู
แต่น้อยบอกว่า ขาสั้นตัวนี้ ทั้งสีฉูดฉาด สีสัน มันฉูดฉาดเกิน ทั้งขาสั้นเกิน คุณเหมต้องไม่ชอบแน่ๆ เข็มขิมก็เลย อยากมาถามให้แน่ใจว่า คุณเหมชอบหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ชอบ เข็มขิมก็ จะได้ไม่ต้องใส่อีก แต่ เข็มขิมว่ามันสวยดีนะครับ เข็มขิมชอบ
เออ <laughs> คุณขิมค่ะ น้อยว่าเราออกไปกันดีกว่านะเจ้าค่ะ เออเราอย่ารบกวนนายท่านเลยนะเจ้าค่ะ ไปกันค่ะ
แต่ว่า เข็มขิมอยากใส่กางเกงตัวนี้นี่ครับ จำเป็นต้องขออนุญาตคุณเหมก่อน
มานี่มา หันให้ฉันดูอีกทีสิ
ได้ครับ <laughs> แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้ด้วย
ความพลิกหน้าพลิกหลัง หันซ้ายหันขวา แอคท่าให้สามีดู กางเกงขาสั้นสีโปรดที่เขากำลังสวมอยู่อย่าง <coughs> เฮ้ย ช่างน่าเอ็นดูเหลือเกิน
เข็มขิม ใส่ได้ไหมครับ
ใส่ได้สิครับ แต่มีข้อแม้ว่า เธอต้องเขียนหนังสือให้สวย แล้วฉันจะตามใจเธอทุกเรื่องเลย
สัญญานะครับ
สัญญา ราเชน ยกโต๊ะเขียนหนังสือมาให้เข็มขิม ฝึกเขียนหนังสือให้สวย ตั้งตรงนี้ ข้างๆกับโต๊ะทำงานของฉันเลย ขอรับนายท่าน
คุณเหม สอนเข็มขิมเขียนหนังสือหน่อยครับ
ได้สิครับ
เขียนอย่างนี้ถูกไหมครับ
ไหน คนเก่งของฉัน เขียนเป็นยังไงบ้าง ว้าว สวยแล้ว สวยมาก เสียงหัวเราะที่สดใสของเข็มขิม ช่วยชโลมจิตใจที่แข็งกระด้างของเหมราชให้อ่อนนุ่มลงไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ จำไม่ได้แล้วว่าเขายอมรับความอ่อนแอนี้ เข้ามาปะปนอยู่ในใจของตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่กัน รู้ตัวอีกทีก็มีข้อแม้ ข้อยกเว้นมากมายให้กับเด็กคนนี้ไปซะแล้ว อยากปกป้อง อยากช่วยเหลือ และอยากอยู่เคียงข้างตลอดไป จนเขาสามารถมองข้ามสิ่งต้องห้ามในใจ ของตัวเองไปได้ในทันทีจบลงไปแล้วนะครับสำหรับนิยายวายเรื่องหัวใจเหมราชนะครับ นิยายวายเรื่องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบบท ยี่สิบ ตอนนะครับ เป็นนิยายวายเรื่องสั้นๆที่มี ยี่สิบ ตอนนะครับ สำหรับตอนต่อไปตอนหน้าจะเป็นตอนจบแล้วนะครับ ก็ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนตอนต่อไปเป็นตอนจบของเรื่องนี้กันแล้วนะครับ หวังว่านิยายวายเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในใจของคุณผู้ฟัง หวังว่า มันจะทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขจน ต้องกดเข้าไปฟังอีกครั้งนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนจบนะครับ ตอนหน้าตอนต่อไป ในวันถัดไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ